ก็มาพบกันในคลิปที่2นะคะ กับเสื้อสวยลายโปร่งตัวนี้ ถ้าชื่นชอบแบบนี้ลายนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าได้ทำคลิปดีๆออกมา เพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ และรักในงานถักโครเชต์นะคะ และยังสามารถต่อยอดงานที่เรารักเป็นรายได้ ให้เราได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะไปดูวิธีถักกันต่อเลยนะคะ ค่ะ มาดูต่อเลยค่ะ เราถักได้ครบ4ชิ้นแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ ชิ้นสุดท้ายอย่าเพิ่งตัดได้นะคะ ให้ เดี๋ยวเราจะถักต่อไปเลย เราจะไม่ตัดได้ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้คุณป้าได้ ทำการต่อไว้2ชิ้น ให้ดู ให้ด้านที่สวยนะคะ ออกเหมือนกันเลยนะคะ ให้ออกด้านนอก มาดูการต่อชิ้นต่อไป คุณป้าจะดูแบบนี้ ดูตรงมุมอันแรกนะคะ ให้อยู่ฝั่งเดียวกัน ให้สวยนะคะ ด้านสวยให้เอาออก ทีนี้มาดูเลยค่ะ นี่ที่เราตัดได้ไว้ การต่อนะคะ คุณป้าจะต่อแบบนี้ หรือใครจะถนัดต่อเป็นชิ้นแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ ตามที่ถนัด คุณป้าจะถักติดไปแบบนี้ ก็จะได้งานแบบนี้ มาดู ตัวที่4ฝั่งที่ ได้เหลือจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ต่อติดกันไปเลย มองเห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ จะได้งานแบบนี้ มาดูตัวที่4นี้ นะคะ ดูนะคะ เราจะรวบห่วงติดกันเหมือนกับเราถักชิ้นงานเลยนะคะ นี่ แบบนี้แล้วเราก็จะเริ่มต้นงานเลย โซ่3มาดูใหม่ค่ะ เมื่อกี้คุณป้าบอกผิดไปนิดนึงนะคะ มาดูใหม่ ที่เรารวบติดกันทั้งสี่ชิ้นแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เราจะเริ่มต้น เราจะเลื่อนห่วงไปนะคะ ให้ไปไว้ตรงกลาง บางทีก็ผิดพลาดเนาะ ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างนี้มาไว้ตรงกลาง ขึ้นต้นโซ่3พันหนึ่งครั้ง โซ่2พันหนึ่งครั้งในที่เดิมอีก2หลักนะคะ จะเป็นแบบนี้ โซ่2แล้วก็โยงไปในช่วงลายต่อไปเลย เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปตลอดแถวเลยตอนเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอตรงมาถึงตรงนี้ทำให้มาถึงตรงนี้เราจะถักทุกช่วงลายเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่เขาถักเก่งแล้วเนาะ ก็จะสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าโยงไปเลย แต่คนที่ฝึกใหม่นะคะ ก็เอ๊ะงงๆเนาะว่าไปยังไงดี เดี๋ยวคุณป้าจะบอกอีกทีนะคะ ถักทุกช่วงลายจนมาถึงให้ครบรอบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะบอกตรงที่เชื่อมตรงนี้ มาดูเลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ได้1ชิ้นแล้ว พอมันจะมาถึงชิ้นที่2แล้วก็โซ่2โยงมาเลย พอมาถักมาถึงตรงนี้ก็คงจะถักได้กันแล้วนะคะ มือใหม่นะคะ คุณป้าเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝึกถักไปเดี๋ยวก็เก่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ช่วงลายนี้มา เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาจะครบรอบแถวแล้ว แล้วก็เลื่อนห่วงมาติดตรงที่เราเริ่มต้นเลย จากนั้นก็จะถักแถวต่อไปด้วยการเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางนี้ ขึ้นต้นโซ่3เป็นการเริ่มแถวต่อไป เราจะถักแบบนี้ไป 19 แถวนะคะ นับรวมแถวแรกด้วยนะคะ เรานับตั้งแต่เราเริ่มโยงเป็นวงกลม 19 แถว เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ เราจะมาดูตรงช่วงแขนตรงที่เรา เริ่มต้น เราจะเอาไว้ ข้างๆนะคะ เอาไว้ข้างใดข้างหนึ่งเนาะ จะได้สวย ทีนี้มาดูการต่อแขนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดู ทีนี้มาดูตรงต่อแขนนะคะ นี่คุณป้าได้ต่อไว้หนึ่งข้างนะคะ ต่อเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ การเชื่อมต่อแขน จะได้แบบนี้ ทุกทีคุณป้าจะใช้เข็มโครเชต์เป็นการถักต่อนะคะ แต่ลายนี้เขามีอยู่ช่วงลายเดียวเวลาถัก ออกมาแล้วมันดูไม่สวย คุณป้าก็เลยใช้วิธีนี้ มาดูเลยค่ะ ว่าคุณป้าทำยังไง แต่ถ้าใครมีวิธีทำของตัวเองอยู่แล้วก็ต่อไปเลยค่ะ ให้แค่ให้เชื่อมต่อกันเนาะ แต่ที่คุณป้าทำแบบนี้คุณป้าจะทำให้ดูนะคะ ใครจะทำตามก็ได้นะคะ หรือจะเอาแบบวิธีตัวเองก็ได้ เอาตามถนัดเลยค่ะ ก็เป็นการเย็บเชื่อมต่อกันนะคะ เดี๋ยวให้ งานมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย นะคะ แบบนี้ หรือจะไปอีกช่วงลายหนึ่งก็ได้จะได้ ให้ดู แน่นหนาขึ้นเนาะ แค่นี้ค่ะ แล้วตัดด้ายอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ระวังการพลิกของตัวแขนเสื้อด้วยนะคะ จะให้อยู่ นี่คุณป้าก็จะเย็บฝั่งนี้ นะคะ พอเราทำเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเนาะ เราก็จะได้แขนเสื้อ แบบนี้ อย่าลืมนะคะ ถักตรงนี้ให้ได้ครบ 19 แถวเริ่มตั้งแต่แถวแรกนะคะ นับแถวแรกเลย ให้ได้ 19 แถว เดี๋ยวเราจะมาดูการถักชายเสื้อกันนะคะ ถักให้ครบเลยค่ะ พอเราถักได้ครบ ตามต้องการแล้วนะคะได้19แถวเหมือนที่คุณป้าได้บอกไว้เนาะ คุณป้าก็จะพาถักตรงช่วง ชายเสื้อนะคะ ไปดูเลยค่ะ มาดูค่ะเราจะเริ่ม ขึ้นลายตรงชายเสื้อกันนะคะเริ่มต้น เราจะถักแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นพัน หนึ่งครั้งสองหลักโซ่สองแล้วก็พันหนึ่งครั้งสองหลักเป็นหนึ่งช่วงลาย แล้วเราก็โซ่9ตรงนี้จะเป็นโซ่9ข้ามหนึ่งช่วงลายนะคะแล้วก็ มาพันหนึ่งครั้งสองหลัก โซ่สองแล้วก็พันหนึ่งครั้งสองหลักอีกหนึ่งช่วงลายนะคะจะเป็นแบบนี้ นี่คุณป้าได้ทำไว้แล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ไป2แถวเดี๋ยวคุณป้าให้ดูนะคะ นี่2แถวจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูแถวที่3กันที่คุณป้าไม่ทำให้ดูนะคะเพราะว่า เป็นลายซ้ำๆนะคะเพียงแต่ว่าเรา ข้ามหนึ่งช่วงลายด้วยการถักโซ่แบบนี้นะคะ ถักง่ายๆเนาะ งั้นเดี๋ยวคุณป้าทำให้ดูนิดนึง ตรงนี้จะเป็นโซ่9ช่วงตรงนี้ก็จะเหมือนที่เราถักมานะคะ นี่ก็จะได้ลายแบบนี้เราจะถัก2แถวเดี๋ยวเราจะไปดูแถวที่3กันค่ะ มาดูแถวที่3เลยค่ะคุณป้าจะเริ่มนับ1ตั้งแต่ที่เราเริ่มถัก ชายนะคะถักชายเสื้อนะคะ ตรงนี้จะ1 2คุณป้าจะนับแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่3พอเรา ขึ้นต้นแล้วโซ่3เราโยงมาตรงนี้ที่เราข้ามไว้นะคะ พันหนึ่งครั้ง ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วโซ่3พันหนึ่งครั้งตรงที่เดิม จะเป็นตัว V แบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่3ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลายปกติ ที่เราถักมา นะคะ จะได้ลายแบบนี้ โซ่3เราโยงทับมาเลยนะคะ ทับ2แถวนี้เลย จะได้แบบนี้ โซ่3เราก็จะดึงลายขึ้นมา ให้สูงนิดนึง ก็จะได้งานแบบนี้ นี่คุณป้าได้2ช่วงลายแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเริ่มขึ้นลายแล้วนะคะ เริ่มต้นก็ถัก ช่วงลายที่1เหมือนเดิม ตรงนี้จะโซ่2ตรงนี้พัน1ครั้ง7หลักนะคะ ลงในช่องตัว V ตรงนี้โซ่2แล้วก็มา ถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีก1ช่วงลาย ตรงนี้โซ่2แล้วก็มาพัน1ครั้ง7หลัก โซ่2แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พัน1ครั้ง2หลัก โซ่2แล้วก็พัน1ครั้งอีก2หลักในช่องเดิมนะคะ คุณป้าได้2ช่วงลายแล้ว ถักให้ครบแถวเลยค่ะ มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็โซ่2เหมือนเดิมนะคะ พัน1ครั้งในทุกหลัก7หลักขั้นด้วยโซ่1ตรงนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่1นี่คือ1ช่วงลาย ตรงนี้ก็โซ่2ค่ะ ถักเลยค่ะ พัน1ครั้งทุกหลักเลยนะคะ ให้ครบ7หลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1เราก็จะได้งาน2ช่วงลายแล้ว เพราะว่าคุณป้าถักไว้1ช่วงลายนะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ค่ะ พอเราถักมาได้ครบรอบแถวแล้วจะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ในแถวต่อไปเราจะมาทำการแยกกลีบตรงนี้นะคะ แยกกลีบหรือ จะมีลายเสริมขึ้นตรงนี้ เพื่อทำให้ชายเสื้อเราดูพลิ้วนะคะ ก็คงจะไปเจอกันในคลิปที่3นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะสาธิตการขยายกลีบดอก นะคะ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้กับอย่างอื่นได้เลยนะคะ ไปถักแบบอื่นก็ได้ การขยายดอกแบบไหนแบบไหนอย่างนี้นะคะ แต่คุณป้าจะสาธิต ลายนี้กับการขยายตรงนี้นะคะ ไปเจอกันในคลิปที่3ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยในการถักเสื้อตัวนี้ ก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปคุณป้าได้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ